จาก เอฟ ซี มาหรือยังดูสินะสวัสดีค่ะหรือยัง
สวัสดีค่ะ
ยกมือขึ้นเลยลูก
ขอโทษ
หืม
ไม่สวยเลยอ่ะ
ไหน เอฟ ซี คุยหรือยังเห็น เอฟ ซี มาดูหรือยัง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่านคอมเมนต์ด้วยนะคะ
หนูอ่านไม่เป็นนะป้า ป้าอ่านที่ไหนนะ
ฮะ
ป้าอ่านที่ไหนนะ
สวัสดีค่ะมาคนสวยทำอะไร เอฟ ซี ถาม ทำอะไรคะ
ระบายสีค่ะ
นาริตาทำอะไรเนาะ ระบายสีอยู่ค่ะสวัสดี เอฟ ซี ด้วยนะคะบอก เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ บอก เอฟ ซี ก่อน
กดไลค์กดแชร์ช่องนาริตะของน้องโตเกียวนะคะ
อันนี้ช่องใครคะ
ช่องนาริตะ
อ๋อเหรอช่องนาริตะค่ะนาริตะวัยรุ่นเหรอ ทำผมน่ารักจังนาริตา เอฟ ซี วะ
ขอบคุณค่ะ
ใครทำให้คะ
ป้า
ป้าทำให้ค่ะอุ้ยหัวใจ
ขอบคุณค่ะ ว้าย สีหักแล้ว
ดีจังค่ะน้องเล่นวาดภาพเขียนหนังสือดีกว่าเล่นโทรศัพท์ ค่ะนาริตาจะไปไหนคะวันนี้จะไปไหนคะ
จะไปตัดหน้าม้า
จะไปตัดหน้าม้า
แต่จะให้แม่ตัดให้นะคะ
เพิ่นรอแม่ตัดให้พี่น้อง หนูน่ารักจังเลยลูกนาริตาคนสวย ขอบคุณค่ะ เอฟ ซี ถามว่าหนาวไหมคะ
ไม่หนาวค่ะเพราะว่าตอนนี้มันแดดแล้วค่ะ
ครับผม ไหนดูสิหันหน้ามาสิโอเคเอา กระดาษเปียกอยู่ไหนลูก เดี๋ยว เอฟ ซี รีบตามคุยกับ เอฟ ซี มานะคะหากระดาษเปียกให้น้องเกียวก่อน ไหนดูสิเอาดูสิ โอเค เช็ดไหมเช็ดเองไหม เช็ดเองไหมเช็ดหน้านะเช็ดหน้านะ เออ ไหน เอฟ ซี ว่าอะไรบ้างคะ นาริตากลับวันไหนคะ เอฟ ซี ถาม
เอาเสาร์ค่ะ
กลับวันเสาร์ค่ะ
ตอนนี้ตาใส่คลิปสั้นเดี๋ยว เอฟ ซี ไม่เห็นหรอคะ
บอก เอฟ ซี ไปดูคลิปสั้นนาริตาด้วยนะ
ไปดูคลิปสั้นที่ตาด้วยค่ะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
บัวบัวลูกบัวนู่นนู่นนู่นรถบัว
โอ๊ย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  ยังลูกท่านเปลี่ยนอยู่ครับท่านเปลี่ยนอยู่ครับ ไปให้แอน
ไป
แอนนะแอนนะ
อันนี้มามาทาแป้งอีกมามาเร็ว
แอนนะ แอน แอนแอนแอน
เดี๋ยวเธอเดี๋ยวเธอไม่รัก
หนูนาริตาคนสวยน่ารักที่สุดเลยค่ะ เอฟ ซี ว่าพูดเพราะจังเลยคนสวย
ทำให้นะคะ เปิดให้
อือแล้วมาดูผมหลุดเอาขึ้นมาบนผมมาบน
เปิดไหมคะ
ผมยาวพี่น้องเอ้ย เพิ่นสอบผมยาว
เออป้า ดูไม่สวยเลย
คนเก่งทำอะไร บอกมาครับ เอฟ ซี ถามว่าวันนี้อีลุงไปไหน
ไปทำงานค่ะ
ไปไปหาอะไรนะ
ไปหาเงินให้ป้าแต่ป้าแต่ป้าเอาขโมยเงินอีโล
<laughs> เสียเกียวอยู่ข้างหลังครับ
ป้าป้าป้า
หาลูก
สีสีไม่ค่อยมีเลยนี่
อ๋อเดี๋ยวป้าซื้อให้ลูกวันนี้จะพาไปดูตาอีด้วย เล่นกับโฟกัส
ไม่อยากเล่นกับโฟกัสหรอกโฟ
เอาไปแป๊บเดียวไปดูตาอีตาอีไม่สบาย
ไม่หนูไม่อยากไปดูป้าป้า
หืม
แม่ป้า
อุ้ยแม่ปอ แม่ปอมาดูเหรอวาดรูปป้าแจ๋วหน่อยนาริตาเอฟแม่แม่ปอบอก ถามตอนนี้แม่ปออยู่ไหนคะ
เดี๋ยวปากกาอยู่ไหน
อุ้ยเดี๋ยวไปซื้อใหม่ลูกมันหมดแล้ว ถามที่แม่แม่ปออยู่ไหนคะ
อุ้ย อุ้ย อุ้ยขาหนูเป็นอะไรเนี่ย
เป็นยังไงลูก
ไม่หยุดเลยเนี่ย
น้องนาริตาคนสวยเก่งจังเลยลูก
ดูแล้วค่ะโอ๊ย
ดูแล้วค่ะ เพิ่นรู้คนสวยนะรู้แล้วค่ะ
ตอบดีจ้ะวะ
พี่นาริตาน่ารักเก่งมากมากนั่งระบายสีสวยมากเลย สีก็หมดค่ะ
อืมดูบ้างสีดู
อืมสวยค่ะลูกสวย
สีก็หักอ่ะ
เดี๋ยวว่าไปซื้อให้ใหม่ค่ะเราจะไปบิ๊กซีอยู่โอ้โลตัสอยู่
ไปวิกซี
ยังไม่ทานข้าวสักคนเลยพี่น้องเขาจะอาบน้ำแล้วจ้า เพิ่งอาบน้ำเสร็จน่าจะไปกินข้าวที่เลิงนกทา เพราะว่าจะไปธุระแป๊บหนึ่งน้องแต่น่ารักจังเลยลูกขอบคุณค่ะ แม่ปออยู่บ้านจ้า เดี๋ยวเอาตุ๊กตาไปฝากนะคะแม่ปอบอกขอบคุณค่ะ
ตอนไหน
ตอนไหนคะถามมีตอนไหนคะ
ตอนไหน
ตอนไหนคะ
อ่ะเดี๋ยวจะว่าลูกให้ป้าแอนนะ เดี๋ยว แบบปากกาก่อน
น้องนาริตะน่ารักมาก
แม่มีปากกาไหมคะ
ไม่มีค่ะลูกถ้าอ้าวหนูจะทำอะไร
จะวาดรูปแบบ
ไอ้ สีหนูไม่มีหลงเหลือเลยเหรอ
ไม่เหลือเลยเหลือแต่อันเดียว
นี่ค่ะ
สีที่เรา
เอาไป
ซื้อที่ป้าแอนที่ป้าแอนซื้อที่ป้าแอนที่ที่
เอาไปให้ป้าเหมือนให้ ก็นั่นแหละ
ที่ต้องซื้อ
ให้ป้าเหลาให้ไป
ป้าจะมุดจะเหลา
โอ้ยขาดอ่านซาวผมมันก็ได้
จากว่าสีจากละสี่ข้างตัวสีแหง
อยากเล่าผมโมลงไปยังหรอให้ไปซื้อ
เอาบ่อืม
จะบอกแล้วลืมบอกเด้อหรือซื้อมาแล้ว
นี่ก็บ่ทันเตือนครีมครีมอยู่บ่เชิง
อุ้ย
สวัสดีค่ะ
มาอุ้ยอ้วนมา
ใครมา
อ้วน
ก็ตื่นเช้าแท้มื้อนี้
ตื่นแต่
สวยอยู่นะ
เพิ่นรับกลางอากาศที่เรามาเคลื่อนเนี่ย
อิหยัง
ไหนพี่โตมา
ไลฟ์สด
ไลฟ์สดค่ะ
พี่โต้มาหรือยัง
ป้าอ้วนมาทักทาย เอฟ ซี หน่อยค่ะ เอฟ ซี คิดฮอด
พี่ถามหา
สวัสดีค่ะ มาซุมื้ออยู่เด้อค่ะ
ป้าอ้วนมาสุมือพี่น้องหังว่าได้
มาเล่นกับคนสวยซุมื้อ
บ่ได้ถ่ายคลิปบ่ได้ไลฟ์สดจักมือ
พี่โตมาสวัสดี เอฟ ซี เนี่ย
สงกรานต์
เอฟซีแฮงคิดฮอด
กสิน้ำไปพูนนะคะ
ใครอยากเจอพี่โต้นะคะไปเล่นพัทยานะ
พัทยานะหนึ่งอาทิตย์
สงกรานต์
สงกรานต์นัดกันไปพัทยา
อุ้ยเอามาเอามาตรงนี้
อุ้ยขอจับดูหน่อย มันสวยน่ะ
เจ๊โฮกินเขาแล้วมั้งนี่แต่คุยร้อนนะป้าไปหาเขาเจ๊โฮกินก่อน
ไปดิพี่โต้ไปพาน้องอ่านคอมเมนต์ไป
<laughs> พี่ตัวแฮมเป็นบ้าแล้วดิ
เร็ว
พี่โตเป็นบ่าวแล้วบ่อยากอัน
พี่
น้อง
นี่แหละ
โต้รู้แล้ว
ไปเปิด
ไปกินซาบูไหมวันนี้น่ะ
พี่โต้มาอ่านคอมเมนต์กันหมดแล้วแล้ว
กินไหม พี่โตมาอ่านคอมเมนต์ให้น้องหน่อย
อ่านคอมเมนต์ให้น้องหน่อย
ไม่เอาหรอ
อ่ะนั่งเก้าอี้ เอานั่งเก้าอี้น้ำน้องนั่น
เจ๊โฮกินแล้ว
สวัสดีครับ เอฟ ซี หน่อยเนี่ยนั่งน้ำกันนั่นพละเครื่องก็ได้จ้ะนั่น
เออ
เอายับเก้าอี้มา
ทักทาย เอฟ ซี หน่อยเอฟ
กินซายัง
ซีคิดถึงถามหาแต่พี่โต
มาระบายสีต่อเนี่ย นี่นี่เราแล้ว
พี่โตก็เป็นหนุ่มหนุ่มเป็นบ่าวแล้ว
พี่โตก็เป็นบ่าวแล้ว อืมเก็บเป็นขนมตอน
ก็จะมี
อืมก็จะปากมันเดียวกัน
อะไรส่วนตัวแล้ว
อะไร
มีมุมส่วนตัวบอก
พรุ่งนี้วันเกิดป้าแอนนะคะพรุ่งนี้ป้าแอนจะเลี้ยงอะไรคะ
เราเราด้วยเราด้วย
อ่ะพี่โตเหรอ
จะกินอะไรดี
เราเส้น
อย่างที่เราไม่เคยกิน
ยังเหรอ
อย่าง โอ้ยวันเกิดวันนี้สี่สิบเก้าบ้า
ไว้แม่ลอง
ตายตายตาย
มันหัก
นี่ห้าสิบเลยดิ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเป่า
อู้อย่าเป่าค่ะอย่าเป่าค่ะมันเข้าตา
น้ำลายเต็ม
อุ้ยน้ำลายเต็มเลยเหรอ สวัสดีป้าอ้วนสวัสดีพี่โต้สวัสดีค่ะไอโต้เป็นบ้าวแล้วค่ะ
พี่ลิตา พี่ลิตา พี่ลิตาบอก เอฟ ซี ที่พรุ่งนี้วันเกิดป้าแอนสิบสามกุมภาบอกสิ
โนเอส
กุมภา
เราจะกินเค้กใช่ไหมคะ
กินเค้กแล้วแล้ว
แล้วก็ happy birthday
แล้วแล้วแล้วป้าแอร์ก็จะอะไรนะ
จะแต่งงานเหรอ
โอ้โหแต่งงานวันเกิดเลยเหรอคะป้าแอน
ฮะ แล้วป้าแอนจะต้องทำอะไร
มันจะจิ้มตาเนี่ย
สวย สวยไหมอ่ะ
สวย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่โตมา
เอาอย่าเปิดหน้าใหม่ทีละใบไปทีละหน้าค่ะ
ไม่ไม่ไม่ระบายนี้ก่อนอ่า
อ่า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 งั้นหนูระบายผู้หญิงพี่โต้ระบายผู้ชายเดี๋ยวอ้วนจะเป็นคนตัดสินให้
ระบายนี้นะ
อ๋อหนูระบายลูกเดี๋ยวอ้วนจะเป็นคนตัดสินว่าใครจะระบายสวยกว่า
แอนก็จะแต่งงานเลย
เอาอย่างที่แต่งงานเลย
ป้าแอนแต่งงานเลยเหรอ
เอฟซีมาแล้ว
ให้แต่ง
แรงมากเลยค่ะ
แรงมากเลยให้แต่งก็ล่าวันเกิดพอดีอ่ะ
พี่โตต้องระบายเล็กๆหน่อยสิเป็นเด็กอ่ะ
มาพี่โตมาเอฟซีมาเมืองแปดร้อยเลย เสียให้แล้วพี่น้องเพจปิดกันไล่สดคนเมืองเจ็ดแปดร้อยนะ
โอ้โหเกือบออกระบายเส้นออกแหละ
ระบายดีๆอย่าออกเส้น
ได้ดีไทยแลนด์
อย่าให้มันออกเส้น
ขนม ขนมยาก
สมัยตอนเด็กๆหนูทำแบบเนี้ยดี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 อะ
สมัยตอนนี้
ตอนนี้โตแล้วเหรอคะ
แสดงว่าโตเป็นสาวเหรอ
ตอนนี้โตแล้ว
สมัยตอนเด็ก
ทำไมตอนเด็กๆป้าแอนแบบป้าแอน
ๆมันขึ้นสีแดงอยู่อ่ะ
ชอบดูขวดนมทุกวันน่ะ
บอ
จ้า
หนูหนู
เนี่ย
ตอนนี้ยังดูดขวดนมอยู่ไหมคะ
ตัวกินว่าขนม
น้องโต้ขึ้นมหนึ่งแล้วค่ะพี่โตอายุ
เป็นบ่าวแล้ว
ยัง
เรา
เราอีกแล้วอะ
น้อยอยู่
พี่โต
โอ้ย
พี่โตขึ้นมาสองกว่าบาทนี่
แมนหลังสงกรานต์ขึ้นมสอง
เอาเอาใส่
พี่โต้พี่เฟิร์สก็จะไปเรียนอันเทคนิคแล้ว
อ๋อเป็นบาวเด้อพี่น้อง
อืมมาปีหน้าใส่เสื้อช็อปลงคนแล้ว
อีดี
ไม่ ขี้มูก
นาริตะนาริตะนาริตะยังอยู่ห้องนอนอยู่เลยอ่ะ
หนูก็จะขึ้นปหนึ่งหรือยังหนูอยู่อนุบาลไหนตอนนี้น่ะ
ต้องอยู่อนุบาลสอง
อนุบาลอะไร
นาริตะอยู่
ใส่สีไปใส่เบิร์ดแม่สิเราใหายอยู่ใส่
อนุบาลเดิมอยู่เลยอ่ะ
ค่ะชี้อยู่ไหนหมด
อนุบาลอะไร สีอยู่ไหนหมดเดี๋ยวจะเหลาให้
พี่เป็นค่ะ
มันหาย
เอา
พี่ สิ่งที่หนูซื้อมาก็มันหาย
ไม่เห็น
ใครเอาไปทิ้งก็ไม่รู้ไม่มีหรอก
ไม่เห็นเลยเหรอคะ
สีของน้องแอนน่ะ
สีอยู่ไส
ว่าสีเสียบ่ละสิไปซื้อให้แม่เนี่ยล่ะ
ป้า ซื้อมากกับอันใส่ทีเดียวก็เสียที
สีข้าวไปเสียไปดีเลย
ก็ดูเก็บไม่ดีอ่ะ
หนูเก็บไม่ดีหรือป้าเอาทิ้ง
แล้วป้าเอาทิ้งทำไมอ่ะป้าบอกหนูมาเลยว่าป้าเป็นโจรหรือเปล่า
ก็หนูไม่เก็บ หนูไม่เก็บ
ป้าบอกหนูมาเลยว่าพ่อ
หนูเป็นโจรหรือเปล่า
พ่อรักหนูไหมบอกพ่อไปเลย
ถามสิ
กำลังหัวเลี้ยวหัวต่อแมนค่ะ กำลังติด ติดเพื่อน
รู้แต่ว่า
กำลังติดเพื่อน
ลูกเจ๊อ้วนหูอยู่เด้อพี่น้องหูบ่ทุกคนอยู่เด้อ
เดี๋ยวข้างหน้าเป็นสีม่วง
คะ อ้าวทำไมหน้าถึงสีม่วง
มันมันไม่มีสีอ่ะ
อ๋อมันไม่มีสีอื่น
เอาเอาสีแดงมาระบาย
อย่างพิซซ่า เอา
ขอ
ตรงตรงลิ้น
ไว้นี่ละ
ขอหน่อย
หน่อย
กิน
ขอหน่อย
เอาสีแดงมาระบาย
ลืมกินบอกว่านหรือ
มัน
ตรงนี้
มันหลาย
มีสอง
ก่อน
โพด
กองแม่โตพิซซ่า
กินเลย
นี่จะเอาพิซซ่าไหมลูก
เอา
ระบายผสมกัน
เพิ่นเป็นบ่าวเพิ่นอันอายุ เป็นบ่าวแล้วเพิ่นก็บ่อยากให้แม่ถ่ายคลิปนำตัว
เขาก็มีโลกส่วนตัวส่วนตัว
อืม เขาอยากมีความเป็นส่วนตัวบ่บ่อยากถ่ายคลิปบ่อยากถ่ายรูปก็บ่ให้เห็นหน้าเด้
เออ บุย
ลี่
อ่ะพี่อะ พี่ เสียไปดิ โอ้ยมันหยังอะ โอ้มจูรูเถอะเว้ย พี่เสียบเยอะเลยอ่ะ ส่วน เอฟ ซี กินพิซซ่าเลยลูก กินพิซซ่าค่ะ เอฟ ซี
หนูเป็นสาวแล้วแต่ว่าหนูอยู่
อุ้ยห้าเกือบซักที
ยัง เอาหลังคือดักแม่
มาดูสวยไหม ผสม
ไม่สวยเลยอ่ะผสมกันมันไม่สวยเลยนะ
กัด พี่สู้เสียปาก พี่โตก็นี่ตากระดาษด้วยกันใช่ปะ
กลมบอกเก่ง
อืม
มนมิ่งกิ้งเลย
ใช่ใช่ปะเนาะ
พี่โตยังไม่ทันกินเลย
พี่โตกินไหมลูกมันเสียไปเด้
พี่โตกินข้าวมาเมื่อกี้เนี่ย
อร่อยมากเลยอ่ะ
กินซาบูซาบูก็สิเปิดสวยแล้วลืม
สิบเอ็ดโมงแล้ว
มาดูเสร็จแล้ว
ยังไม่เสร็จ
เอ๊ะเขาซื้อมามาย่างอยู่เนี่ยอันเขาเอา
เนื้อหัวอยู่เนี่ย
ผัดนะ
เฮ้ยหลายแนวกระดอกมันสิกินอย่างแน่บันน้ำมือแรงปลาหมูซื้อมาใหม่เบิดนักกิน
หนูจะเอาสีไหนอ่ะ
อืม
เลยบ่ได้กินซ้ำน้ำปุ่นอยู่เฮียงอะไรยังบ่ได้ไข่ซ้ำ
เขาอุ่นน้ำของคุณไว้อยู่ บ่
พอเพิ่นก็บ่กินเขาเว้ย
เหลือหน้าด้วยนะ
เพื่อนกินก็บ่กินน้ำเด้อ
อ่ะอ่ะลูก เบิ่งโตเกียว บ่สนใจผู้ใด
อะไรคะ อะไร เอามือมาแตะแตะป้าอ้วนทำไม
ค่ะ
สิถามอิหยัง
เอากัด กัดค่ะ ชิสุ เช็ดปากค่ะ
หลายวัน
ขัวไก่ก็ยังได้อยู่
อืม ยังบ่ซุแนวบ่
อืม
เอิ้นยายเอิงมาอั่น
ทำดี
นั่นพอดีอะ
ที่บอกมันเต้าขัวไก่แล้วไปกินบ่ซะ
เสร็จแล้วจ้าเสร็จแล้วจ้า จะเสร็จแล้วจ้าเสร็จแล้วจ้าทำอะไรนะจ๊ะ
ไปให้ในเอฟตัดสินเร็ว
เด็กๆโตไวจังก็จะเป็นบ่าวบ่ล่ะพี่น้องเอ้ย
อันนี้ของนาริ
อีหยังอะเกี่ยว
ตัก
ตะ อันนี้ของโต ไปให้ในเอฟเลือกอันไหนสวย
มาพี่มาพี่มาพี่ โอ้มัว ในกระดาษเปียก
คะ
สีเร็วๆตักสีเร็วๆตักสีเร็วๆ
หืม เดี๋ยวอ้วนให้คะแนนนะ
เฮ้ย
ให้คะแนนสิบดาวไปเลยวะ
เออ
อะไรคะลูก
ของนาริตาปากสีแดงสวยมาก
ว่าว่าให้ป้าแอนเป็นนางฟ้านะ
ให้นาริตะสามดาวนะคะ
ได้เลย
เย้ พี่โต้ก็สามดาวค่ะพี่โต้เสื้อสี สวยมาก
แล้วได้เท่ากัน
สวย สวยเท่ากันเลย คนละสามดาว
ต่อไปต่อไป
เบิร์ดเบิร์ดเทือนที่สี่สองอัน
เออ
ยัง อยู่ปุ่นเราว่า
อันนี้ได้
ตั้งร้านขาย
ไม่เอาดีกว่า
มามามา
ไม่เอาคน
อยู่นี่มันก็เสียเบิดจะไปไปใส่
ตาเก็บสีทั้งหมด
มันมีหลายอยู่เด้ออยู่
เดี๋ยวพี่ระบายก้อนเมฆก็ได้
อ่าระบายช่วยกันระบาย
หนูบะระบายบ้าน
หนูจะระบายบ้านให้ดู
อืม
จะว่าได้แต่กินเบิร์ดสามอ่ะสามเกียง
กันมันหอนๆอ่ะมันแบบ
อืม อันนี้ยังเสียบอยู่ในตัว
อร่อยมากเลยอ่ะ
อ้าวตัวก็ระบายสวยแล้วว่ะ
เนี่ยถุงเอามาเรา
ผ้าไปเลยก็ได้ค่ะ
ยิ้มก่อนเดี๋ยวหนูจะทำให้ยิ้มก่อน
โอ้
ยิ้มก่อน เดี๋ยวหนูทำให้เร็วๆ ยิ้มก่อนค่ะ เดี๋ยวเฮ็ดหมวดตัว
เดี๋ยวมันจะซื้อเก่าขึ้นใหญ่ไป
โตไม่ไร
โอ้ยมันจำ
พี่โตไม่ชอบไลฟ์สดเหรอ
มันก็ใหญ่
ก็ชนิดนึง
ซ้อมนิดเดียว
ชีวิตพี่โตทำไมพี่โตไม่ไลฟ์สดล่ะ
ขี้เกียจ
<laughs> ก็จอบไอ้ได้ไรสดแก้วไรไอ้ไรสดอะไรอยู่เพียวนะ
ถนัดซ้ายค่ะถนัดขวาค่ะ มันเป็นกล้องหนามันเลยกลับทางซื้อน้องเขียน เขียนทั้งขวาทั้งสองคนเด้ พี่โตไม่ไลฟ์สดตาไทยอัน ตาโพดพี่โตยังบ่ไทยหนาจะขวางอยู่
ไหนดูไหนดูเขียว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 
เอาเป็นหยังผู้นั้นคืองอแง
เก็บ ไว้เก็บเธอที่เป็น
เออไม่อยากใส่ขี้โมก
ใจ
อืม
ไปเธอก็มีเธอตลอด
เป็นขอละซอง
อ่ะพี่
ว่า
พี่
อย่าทำมั่วสิลูก ดีดี
ลงเลยมีจาก เอฟ ซี กันนะ พี่น้องก็ซ้ำนี่กว่าเด้อจ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะจะพาเรียกมาไปทำธุระอยู่เรื่อง
สามารถสลับ
อย่าลืมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องนาริตะน้องโตเกียวนะคะ
ละจ้า สวัสดีค่ะด้วย
สวัสดีค่ะช่องป้าไม่มีค่ะ
โอเคอะไรจ้ะยกมือขึ้นสวัสดีพี่ตัวทำเมื่อกี้เนี่ยเร็วสวัสดีค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบ
หนึ่งเก้า
บ๊ายบาย
าย
ขอหน่อย